สวัสดีครับสมชายมณี MC ศูนย์คดนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไป เยี่ยมบ้านน้องน้ำฝนนะครับน้องน้ำฝน บ้านน้องน้ำฝนก็อยู่นี่ฮะ เห็นไหม นี่ ชี้ไปที่ลานจอดรถไม่ใช่นะฮะนี่บ้านน้องน้ำฝน ไม่ได้ยินเสียงรถ ดังแว่นๆน่าจะเป็นรถไถรถอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันว่าเขาทำอะไรครับ ตอนนี้ เกือบจะถึงบ้านน้องน้ำฝนแล้วนะครับ น้องน้ำฝนเดินไปเดินมาเนี่ย นะ โอ้ นายทหารก็มาแล้วครับนายทหารนะฮะ นายมาวันนี้นายมา เดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆนะครับ น้ำฝนน้ำฝน นี่ครับน้องน้ำฝนนะครับ <laughs> นักแสดงของเราช่วงนี้การแสดงไม่มีก็อยู่ที่บ้าน สวัสดีจ้า เดี๋ยวไปทักทายพ่อควานเขาก่อน โอ้โหดูฮะ สวัสดีครับพ่อควานสวัสดีครับ สวัสดีครับอะไรทหารสวัสดีครับโอ้ มาวันไหนครับเนี่ย มาเมื่อวาน แม่จานจ๋าสวัสดีจ้าสวัสดีครับ โอ้ย ของดีทั้งนั้นเลยกี่โมงจ้า
นี่แหละค่ะ9 โมงนี่แหละ
9 โมงเนาะ9 โมง
กล้วยมันจะเสีย
จ้าโอ้กุ้ยอย่างดีเลยนี่ครับ ครับวันนี้มาเยี่ยมน้องน้ำฝนนะครับแล้วก็น้องเล็กด้วยครับ
สงกรานต์
น้องสงกรานต์นะครับคลอดตอนสงกรานต์ <laughs> ก็ไม่ต้องคิดเยอะครับสงกรานต์ก็ต้องคลอดในช่วงสงกรานต์นะครับครับคุณแม่ชื่อ
มาลัยทอง
มาลัยทองนะครับน้องน้ำฝนนะครับ สงสัยจะตื่นเต้นหรือเปล่าได้ยินเสียงรถ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตื่นเต้นที่จะได้บ้านใหม่ นี่ฮะ ไปแล้วครับนี่คือ สไตล์ของน้องน้ำฝนนะครับสไตล์ของเธอก็แบบนี้แหละครับเหยาะแยะเหยาะแยะ <laughs> นี่ฮะ สงกรานต์โอ้ย สงกรานต์ สงกรานต์ตึงกล้องหรือเปล่าลูก นู่นครับคุณวีโก้ครับ นู่น ไม่สนใจใครทั้งนั้นครับกินอย่างเดียว วีโก้ มาไรทองน้อง สงกรานต์มาแล้ว ไม่ <laughs> น้องเมษาสงกรานต์อะไรครับ สวย เอา ไปแล้วไปฟ้องแม่ละ แม่ใครไม่รู้มาถ่ายเรา นี่ น้อง นักแสดงของเรานะครับน้องน้ำฝนนะครับวันนี้มาเยี่ยมถึงบ้านเลย ตอนนี้พ่อควานก็ ทานข้าวก่อนครับผมเชิญครับตามสบาย
สวัสดีครับ
ดีครับ
มาเด้อมากินข้าวน้ำกัน
นี่แหละกับข้าวจานเดียวนั่นแหละ
นี่ กับข้าวจานเดียว
ง่าย ง่ายๆวันนี้เป็นเมนูดีหน่อย
วันนี้มีโอ้ย เมนูดีหน่อยในลูกชายมาเมื่อวานเนาะ นี่ครับ นะ ไม่ได้เป็นพลแล้วนะตอนนี้เป็น เนอะ <laughs> นี่นะครับลูกชายมาพอดี คุณพี่โอมนะครับพี่โอมมาแล้วนะครับ เป็นอีกหนึ่งกำลังหลักนะครับที่ช่วยดูแลคุณพ่อนะครับเลี้ยงช้างดูแลช้างนะครับ โดยเฉพาะเจ้านู่นนะครับ เจ้าวีโก้นะฮะต้องนี่เลยนะครับต้องพี่โอมอย่างเดียวครับที่ ต้องไปดูแล นะครับ ตอนนี้ รู้สึกว่าจะมี รถไถดันพื้นที่ ทำโรงช้างมาครับ
ครับทำโรงช้าง
ครับทำโรงช้างน้องช้างเขาจะได้อยู่สบายๆเนาะโดยเฉพาะน้อง นี่ครับน้องน้ำฝน
ให้ป้าเปิ้ลจะให้
แล้วก็ป้าเปิ้ลด้วย
ป้าเปิ้ลอยู่ที่นี่
ป้าเปิ้ลอยู่นี่
แม่กับลูกอยู่โน่น
โอ้แม่กับลูกไปอยู่โรงช้างเนาะ
ลงช้าง
ป้าเปิ้ลอยู่นู่นครับนู่นป้าเปิ้ลตอนนี้ป้าเปิ้ล อยู่ใต้
ป้าเปิ้ลอยู่นี่ลงช้างอยู่
ร่มไม้นะอยู่ ไอ้ใต้ร่มไม้อยู่นะครับ แล้วก็น้องน้ำฝนนะก็อยู่นี่ นะครับ อะไรทองแล้วก็น้องเล็กนะครับน้องสงกรานต์เดี๋ยวก็จะย้ายนะครับน้องสงกรานต์ไปอยู่นู่นนะ ไปอยู่โรงช้างใหม่นะครับก็จะปล่อยให้เป็นอิสระขึ้นนะครับแม่กับลูกนะครับ ส่วนคุณวีโก้ก็เป็น มีแล้วเนาะ
นี่แหละ
โอ้กว่าจะได้โรงช้างมานะไม่ใช่เรื่องธรรมดานะ
โอ้
โอ้เยอะเลย คือเราต้องสร้างบ้านสักหนึ่งหลังของเรานี่แหละพูดง่ายๆเลยครับเนาะ นะก็จะได้บ้านหนึ่งหลังแล้วก็ทั้งโอ้อะไรบ้างเยอะแยะนะครับแต่ตอนนี้ เนี่ยพี่ควานนะแม่ควานของเรา ก็จะเตรียมเนี่ยฮะ อีกหนึ่ง ปัจจัยหลักครับ นะที่จะมาช่วยกัน
เตรียมออเดอร์สร้าง
สร้างอาหารช้างสม
ออเดอร์ให้น้องช้าง
ทบ เป็นโรงเรือนให้กับช้างนะครับ
ลงทุนสร้าง
จะ
โรงช้าง
สร้างโรงช้างเนาะจ้ะ เนี่ยถ้าไม่เจอปัญหาโควิดอย่างนี้ คงจะไม่มีปัญหาแต่ช่วงนี้มันยากมากนะไม่ว่าจะเป็น ควานช้างท่านใดเนาะทุกคนมีประสบปัญหาเลยนะทุกคน
ทุกคนเลย
เจ้าหน้าที่ของเราเหมือนกันครับ <laughs> ช่องสมชายมาดี MC ศูนย์คนก็เหมือนกันครับตอนนี้นักท่องเที่ยวก็ ถามว่าเปิดไหมเปิดครับแต่นักท่องเที่ยวก็ไม่กล้ามานะนี่ก็เป็นอาหารบ้านๆนะครับ มีน้ำปลาด้วยครับ น้ำปลา <laughs> ก็น้อง ช่อง อะไรนะ
ไทยสงกรานต์อีเลฟเว่นเวอร์
พลายสงกรานต์ Elephant World นะครับ นะแล้วก็จะถ้าดูช่องนี้เราจะเห็นพ่อควานร้องเพลง ให้น้องสงกรานต์ฟังด้วย
ใช่ ใช่
เสียงดีนะครับนี่เสียงดีเนี่ยพ่อควานนี่เสียง ไม่ธรรมดานะจะบอกให้นะ ลองติดตามแล้วก็ลองเข้าไปชมดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ จริงที่ผมพูดหรือเปล่าแล้วโม้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมแอบ ไป หาน้องวีโก้กันอยู่ห่างๆเนาะไปถ่ายน้องวีโก้ก่อน นี่ครับคุณวีโก้ครับหนุ่มหล่อ หลายท่านว่าเอ๊ะทำไมวีโก้งามันสั้นข้างเดียว ครับหนุ่มวีโก้เนี่ยอะไรคะ สงกรานต์โอ้ถ่ายหนูหน่อยถ่ายหนูหน่อยโอเคลูก อ่ะ ไม่สนใจวีโก้เราไม่ให้ถ่ายพี่ชายเลย เนี่ยคุณ หนุ่มวีโก้ครับผม นะ งาไม่ใช่แต่งเพื่อ ความสวยความงามนะครับพอดี พี่ควานนะครับพ่อควานนี่เขาทำพิธีการ ตัดงานะครับทำพิธีการตัดงาพอตัดไปแล้วคือ เกิดแต่ว่าวันไม่ถูกที่หรือเปล่าหรือยังไงนี่แหละนะครับอันนี้ผมยังไม่ทราบข้อมูลนะเดี๋ยวต้องไปถามพี่ควานนะว่าเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมให้ข้อมูลผิดเดี๋ยวจะว่าผมอีกนะเดี๋ยวไปถามพี่ควานก่อนว่าเป็นยังไงนะ โอเค ถามพี่ควาน พ่อควานครับทำไมน้องวีโก้งาสั้นข้างเดียวครับ
โอ้ตัดพลาดแล้วรักษา
อ๋อครับผมครับ
ตัดพลาดไปหน่อย
ครับ
คือเราไม่นึกไม่ฝันว่าเรา ตัดมา3 ครั้งแล้วเนาะ
ครับ
ก็นึกว่า จะว่าไม่พลาดประเดี๋ยวมันพลาดอ่ะ
ครับ
นั่นแหละครับเสียใจ3 เสียใจเสียใจถึง3 วันไม่กินข้าวเลยครับผมเอง
ครับ
ยอมรับมากครับยอมรับมากว่า ทำพลาดยิ่งใหญ่ที่สุดเลยครับ
ครับก็จะเป็น อะไร การตัดงาเนี่ยทำพิธีการตัดงาเนี่ยตันอันดับแรกคือตัดกี่ครั้งครับคนนี้ก็ตัดกี่ครั้งนะ
ก็ปกติเขาก็ว่าจะตัดครั้งสุดท้ายแล้วแหละ
อ่า
มันพลาด
ตัดมาแล้วสามครั้ง
ปกติก็ตัดมาแล้ว1 ครั้ง2 ครั้ง
สามครั้งค่ะ
3 ครั้งเนี่ย
3 ครั้งแล้ว
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่
3 ครั้ง
ครั้งนี้เป็นครั้งที่4 อ๋อ
ใช่ พลาดยอมรับไปพลาด
แต่ก็ไม่ได้ตัดสั้นนะตัดยาวแต่
ครับตัดยาแต่พลาดแต่งานเขาออกเร็วไงเรานึกไม่ถึงไงงานมันออกเร็วเรานึกไม่ถึงว่าปกติเราก็ตัดขนาดนี้แหละ
ครับ ครับ คือ ครับ
ทีนี้มันเรานึกว่าช้างมันโตไปเรื่อยๆมันก็ต้องงานมันออกเร็วมากแล้วตัดพลาดครับ
ครับ ใช่ครับ ตอนนี้ก็หายแล้วปกติแล้ว ไม่มีปัญหาแล้วเนาะแข็งแรงเรียบร้อยครับนี่ฮะก็ดูสึกสถานการณ์ว่าแล้วก็ความแข็งแรงแล้วก็ดู การใช้ชีวิตประจำวันก็สบายๆแล้วครับตอนนี้งานเขาออกเร็วเนาะ งานที่ออกเร็วนะ
ออกเร็วมากครับออกเร็วมาก
อันนี้คือต้องฟัง ฟังเหตุผลฟังคำตอบจากควานเองนะครับ
ครับ
เราไปมโนเองไปคุยเองไม่ได้นะฮะนี่คือควานช้างบอกว่าเคยตัดมาแล้ว ไม่ได้ตัดครั้งเดียวนะตัด 4 ครั้งแล้ว
คน
ครับสี่ครั้งตรง
นะครับ
ตั
นี้แหละครับ
ด3 ครั้งมาแล้วก็คิดว่าจะไม่พลาดแต่เราลืมคิดไปว่า
ครับตัด 3
งามัน ช้างงาเขาออกเร็วนะพลวงมันก็เลยไปยาวหน่อยเหมือนเราตัดเล็บนี่แหละ
อ๋อ ครับ
ก็ได้ทำการรักษาแล้วนะคะ
ครับ ปกติคือตัดงาเนี่ยจะเป็นช้างตัวผู้เนาะเวลาคลอดออกมาก็ตัดงาตัดก่อนคือครั้งแรกก็เป็นการเคล็ดมีเคล็ดมีเคล็ดมีเคล็ดสำหรับเราเนาะ
ใช่ บางคนก็ตัดทำไมเหรอคือตัดให้มันอ้วนนะครับนะ
ครับ
ทางทุกเชือกตัดทุกเชือก
ครับตัดให้อ้วนแล้วก็ตัดให้งามันดู
แต่ว่า สวยงาม
มี เขาเรียกว่าให้งามันอ้วนขึ้น
ครับใช่ครับ
ช้างอ้วน นะครับ
นะครับ
อืม
แต่เราพลาดไปไง
ครับ
นี่แหละเรายอมรับว่าเสียใจมาก
ก็ตอนนี้ก็ไม่เป็นไรแล้วคือ
ครับไม่เป็นครับไม่เป็นแล้ว
ไม่เป็นไรแล้ว งาออกยาวจริงๆเร็ว
เร็วเร็วมาก
นี่นายทหารไปอยู่กี่ปีเนี่ย2 ปี 2
ปีหนึ่ง
ปีเดียวครับดูครับปีเดียว
ทีเดียว
ปีเดียวออกยาวขนาดนี้ก็ไม่ธรรมดาแล้วช้างงานี้ออกเร็วมากเลยวีโก้เนี่ย ถือว่าเป็นช้างที่ คือหาดูยากนะ ปกติถ้าตัดเนี่ยกว่าจะงอกมันต้องใช้เวลาปีหนึ่งมันออกมาแค่
ใช่
ประมาณสัก
แค่ขนาดนี้เองแต่วีโก้ออกมาขนาดนี้เลยเนี่ยเกือบคืบเลย
ครับ วีโก้ออกมาครับ
เกือบคืบเลยมาออกแต่ละปีแต่ละปีออกเร็วมากนั่นแหละที่เราพลาดตรงนี้แหละ
อืม ใช่ออกเร็วออกเร็ว ครับ
เรานึกไม่ถึงว่าเขาออกเร็วทีนี้เราไปตัดพลาดไง
อืมใช่
นี่ตรงนี้ยอมรับว่าพลาด
หลายๆท่านก็ไม่ต้อง คิดนะครับแม่ๆ FC ที่ติดตามช่องนี้นะครับ <laughs> ไม่ต้องอะไรนะครับคือ มันไม่มีอะไรหรอกครับคือนี่เป็นวิถีของเรานะครับแล้วเป็นความเชื่อของเราด้วยนะครับแล้วก็บางครั้งบางทีมันก็มีการพลาด เพราะว่าเราคิดว่ามันช้างมันออกช้าหน่อยนะครับปีหนึ่งมันจะออกครับประมาณแค่เซน2 เซนนะครับแต่น้องวีโก้นี่จะออกเร็วมากนะครับครับออกเร็วจนควานช้าง
ใช่ ออกเร็วมากเร็วมาก
ทำวิธีการตัดก็ยังผวาเลยอุ้ยมัน นี่ฮะเอาละครับกี่เที่ยวครับเนี่ย
เอาคิดว่า ท่านตัดแล้ว50 เที่ยวก่อน
50 เที่ยวก่อนเนาะ
ครับ
นะครับ
ถ้าไม่พอก็จะเพิ่มอีก
อ่า
อยู่ในเกณฑ์นี้แหละ
ครับยังไงก็ขอบคุณแม่ๆ FC ที่
ครับขอบคุณครับผมขอบคุณแม่ซีครับที่ช่วยนะครับ
ครับ
จะไปที่ไหนก็ช่างแต่ว่าเราร่วมด้วยช่วยกันนะครับผม
ครับ ครับ
ขอบคุณล่วงหน้านะครับ
ครับช่องครับช่อง
ลายสงกรานต์ Elephant World ครับ
พลายสงกรานต์ Elephant World นะครับผมนะครับก็ติดตามด้วยนะครับ
ครับ
นะผมเป็นอีกหนึ่งช่องเล็กๆนะครับที่อยากจะให้เอาไปติดตามดูนะครับพลายสงกรานต์
ครับ
Elephant World นะครับว่าเขามีกิจกรรมดีๆอะไรบ้างนะครับแล้วพบกันใหม่ ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับช่องสมชายมาดี MC 0คดนะครับก็ต้อง ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับแล้วก็กด Subscribe ให้นะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับก็ลาไปด้วยกับพ่อควานนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ